ในคลิปนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ นิวแลนด์สวนผึ้งนะครับ ก็จะพาเด็กๆไปนั่งรถไฟรอบนิวแลนด์นะครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็มีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างนะครับที่นิวแลนด์ แล้วก็จะไปต่อที่บ้านหอมเทียนนะครับ เสร็จแล้วคืนนี้ ก็จะไปพักที่ ภูมลิดารีสอร์ทนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับ ครับเข้ามาก็มาซื้อตั๋วกันได้นะครับทางนี้ เข้าฟรีนะครับ แต่ว่าต้องมาซื้อตั๋วเล่นกิจกรรมต่างๆนะ ขบวนรถไฟจะออกแล้วนะคะอิงฟ้า พ่อไม่ไปได้ไหม <laughs> ขบวนรถไฟเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวรถไฟก็จะออกแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับรถไฟจะออกแล้ว อิงฟ้า บ๊ายบายสิรถไฟจะออกแล้ว ยายรถไฟจะไปแล้วนะ ไปครับนั่งรถไฟทัวร์รอบนิวแลนด์ ไปแล้ว อันนี้นกยูง โอ้นกยูงหางอย่างสวยเลยลูก
เนี่ย ลำแพนให้ดูหน่อย
นกยูงนกยูงเหมือนกันของจริงหรือเปล่า อันนี้ของปลอม ดูเขาฉี่รถดิฟอ่ะเฮ้ย <laughs> น่าสนุกมากเลย
พ่อค่ะไม่มีเขาเขา
เราขี่ช้าๆก็ได้เขาไม่ได้ให้ขี่เร็วเลย นี่ทางนี้จะเป็น สนามขับรถ เอ ที วี นะครับ
ก็เหมือนมอไซค์
ข้างหน้าเป็นอุโมงค์นะครับรถไฟกำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วนะอิงฟ้า อิงฟ้า รถไฟจะเข้าอุโมงค์แล้วนะ เข้าอุโมงค์แล้วนะโอ้ยมีคนเฝ้าหน้าอุโมงค์ด้วย ระวังขานะ อ่ะจะเล่นเกมอะไร มีปลา
เล่นปลาป๋อง อยากเล่นปลาป๋อง
อ่ะเล่น
หนูอยาก
ดูก่อนแล้ว
เอาไหน เดี๋ยวพ่อซื้อตั๋วให้ก่อน โอเคไอ้ฟ้าเดี๋ยวพ่อซื้อตั๋วก่อน
เอาไหม
อ่ะถือไว้
นี่ให้พี่กาดปลาก่อนบ้างนะ
เดี๋ยวจะพึ่งนะ
ไม่กล้า
อืมเดี๋ยวให้แม่ปลาให้
เอาให้ลงหมด เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ต้องให้ลงหมด
รถมันเบาเนาะ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น ปลาได้เลยไหม
อันนี้ อันนี้ซื้อมาห้าใบนะครับ
ปลาได้เลย
อ่าเล่นเกมฟรีก่อน อ่าเล่นเลย
ไอปลาไหม
เอาให้แม่ปลาก่อน
อ้าวไม่โดนนะ
แม่นมากเป้าสะอาดเลย ไม่ลงเลยอ่ะ <laughs>
ต่ำไป
เป้าสะอาดเลยอ่ะ
ไม่ลงเลยอ่ะ อ้าว
อ่ะพี่ไอพี่ไอลองไหม
เล่นก่อน
เอาโยนเลย ต้องการแค่สองลูกก็ได้รางวัลแล้ว เอาเข้าแล้วหนึ่ง <laughs> อ่ะแม่ช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อยโยนให้มันเข้า ไม่โดนไอ้ฟ้าบ้าง <laughs> ไม่ลง
ไอไอไอ
เอาพี่แอลพี่แอลเอาไหนก็ได้ ไม่ลง
ไม่ได้แล้วหมดหมดสิทธิ์ละ
ไม่ลงสักอันเลย
หนึ่ง
เพลงสั้น เป้าสะอาด
แม่จ๋าเลย
แล้วสอง สามมันจะได้ไหมเนี่ย ไปแล้วนะครับไม่ได้อะไรสักอย่างเลยโบเบ อิงฟ้า ได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
ป้าลงเยอะ
ไปแล้ว รถไฟจะออกแล้ว
ไปก็เดินไป
ฟ้านี่ไง เด็กเลี้ยงแกะอยู่ตรงนี้ไง ทำไมแกะมันชอบบ้านสีแดงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มกระต่ายนิวแลนด์นะครับ นี่ก็จะเป็นฟาร์มนก ไปเข้าไปเลย
นกแตกแตกตื่น
นกแตกตื่นแล้ว
เปิดเลย
ไปตรงนั้นลูกตรงร่มๆอ่ะ
ตัวนี้น่ารัก
มันร้อนมันนอน
มันกินไหมน่ะ
จับได้
มันกินเป็นไหมน่ะ
จับได้
ให้มันกินดิลูก
แล้วยื่นให้มันดิไหน
จะ
นี่ลูกนี่
จะออก
นี่แหละให้มันเลย วางให้มันเลยลูก ไปให้ตัวนี้ด้วย ให้ตัวข้างกันด้วยที่มันกินไหมน่ะ
ง่วงนอน
ไม่เอาให้มันด้วย
พอยัง
มันกินยังไงอ่ะ
กินไหม
อืมเดี๋ยวมันมีวิธีกินของมันอยู่ นี่ไงมันก็
มันไม่หิวอ่ะ
มันกินอยู่เนี่ย
ตัวนี้ไม่หิว
กำลังกำลังพิสูจน์อยู่ ไฟฟ้ามันกินไหมลูก
ตัวนี้มันกินอยู่
ไหน
อันนี้กิน
นี่ไง
อันนี้เข้าไปข้างในเหรอนกเนี่ยต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันจะได้
กินไหมมันกินไหม
เอาให้กิน
<laughs> มันกินหรือเปล่า
กินเนี่ยให้มันหยิบไอ้ตัวนี้มันไม่หยิบเนี่ยมันลงมาเป็นถ้วยเนี่ย
มันไม่ต้องมันต้องให้มันอย่างนี้เอา
เอาลงไปไหม ลงไปออกไปเถอะ ฟ้าดูสิ
เหมือนนกเหมือนนกตัวนี้มันอิ่มมันไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะ
โอ้ย ขึ้นแล้วเจ็บไหมอ่ะ
นี่ไงมันปอกอะเอ้ย ปอกกินเป็นมากเลยนะ
เล็บมัน จิกแม่
เจ็บมากไหม
อ่ะ อ่ะแบ่งกันนะยิ้มหยิบแล้ว
ดื้ออีกไม่ยอมขึ้นนี่
หยิบแล้ว อ่ะหยิบเอาหยิบหยิบหยิบ อ่ะใครอยากกินก็มาหยิบ
มาแล้วมาแล้วนี่แต่ตัวนี้มันหิวมันค่อยมา
เอา อ่ะหยิบเอาเอา
ถ้าตัวไหนมันไม่หิวมันก็ไม่มา
หยิบเอาเออ
กินบ่กินบ่
เอาไม้มาดูมันมอง <laughs>
จะกินหรือไม่กินนะ ถ้ากินก็รีบลงมา
ไหนอ่ะอยู่ไหนขอหน่อย อยากไป
อิงฟ้า
นี่ดีกว่า
ไม่ไปไหน
อิงฟ้าช่วยแม่ด้วยเร็ว
ช่วยด้วย
นกมันจะขี้ใส่หัวแม่แล้วเนี่ย เอาสองตัวเลย อิงฟ้าสองตัวเลยอ่ะ
ให้มันดูดก็ได้นะ
มันดูดไหมอิงฟ้า มันดูดไหม เอาลงไปอีกลูกเอาลงไปอีกให้มันดูดแรงๆ นี่ปลาคาร์ฟมัน แย่งกันกินเฉย
มาทางนี้ลูกตรงนี้มันร้อนมันร้อน
<laughs> ไปเข้าไปเลยลูก
พ่อยิงปืนใช่ไหมยิงปืนก็แบบ
ทางนี้ก็จะมียิงปืน เลี้ยงปลาช่อนอเมซอนเลี้ยงแกะให้อาหารปลาแล้วก็ยิงธนู
แล้วแล้ว
ทางนี้เลี้ยงปลาช่อนอเมซอน ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
แม่ไปส่องไปส่องมัน
โอ้ ย น่ากลัว มันน่ากลัว เนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่โคตร
ลายมันน่ากลัว
แม่
ใหญ่มากเลย
แม่เห็นเขาบอกว่าห้ามนั่งของ
น่าเอ๊ะว่าดู
มันจะงับคนไปกินดิ
นี่นี่จะไปให้โผล่หน้ากระโดดงับอีฟ้ามายืนตรงนี้ดิลุงหนูไม่เห็นอ่ะ
ไปดีกว่าไม่เอาแล้ว
หนูมายืนตรงนี้
เดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อไปเรียกอาหารก่อน
นี่มายืน
ให้เขาเห็นก่อน
อีตัวใหญ่
ไหนปลาอยู่ไหน ปลา
นู่นไปอยู่ตรงนี้
อ๋อนู่น เขา
ปลาอยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่
เขาชอบกินตรงนี้
เขาเคยตรงนี้
นี่ ตัวก็
ป้าตรงนี้สิตรงนี้ก็มีเนี่ย
ตรงนี้ เห็นแล้ว
อันนี้นี่เขาเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เห็นแล้ว
พ่อปล่อยแม่
ตัวใหญ่ไหม
นู่นวิวพ่อโอ
นะ
เบลเลอร์เลย
้ ดูดินู่นแม่จะถ่ายพ่อ
เนี่ย ปลาดุกก็มี เนี่ยดูแล้วเขาดูแล้ว
คล้ายๆ
เอ้ย
มันระเบิดเลยคล้ายๆปลาดุกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ เอาไม่เห็น
พ่อก็พ่อก็กลัว
ใครๆเขาก็กลัวปลาหมดนั่นแหละ
โอ้
ว่ายน้ำ
งับแม่นมากเลย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจ้องมันจะงับเราเปล่า
มันงับแม่นมากเลยถ้ามันมองเห็นมันงับแม่นมากเลย
มันบอกว่าอู้นี่มันอาหารนี่นะ
เนี่ยเห็นไหม
พ่อมันจ้องอ่ะ
ถ้าถ้ามันมองเห็นมันจะงับแม่นนะ
ตัวใหญ่ไหม
หนูก็อยากเห็นแต่หนูก็ไม่กล้าเหมือนกัน
มันจะกลัวมันทำไมลูก
เนี่ย
คนให้ตรงไหนมันก็งับ
เอากล้องไอ้ไอ้เอาไปส่องพ่อไปถ่ายพ่อใกล้ๆ
มาเห็นไหม
มันตามจ้องเราน่ากลัวมาก
นี่ตามันจ้องมองอาหารเนี่ยงับเนี่ย มันจะคาบกันด้วยนะ
อืมงองงองอะไร
เนี่ยดูนะดูดูตัวนี้ตัวนี้มันจ้องอ้าว
ตกใจ มันแกล้งด้วยอย่างเงี้ย
แค่น้ำ แค่น้ำหยดเฉยๆ
อืม
มันอยากกินแล้ว
อืม ไหนอะ
พี่
เอ้ย
น้ำหยด
นี่นี่ดูนะเธอ
ไม่ ไม่
เอ้ยหมด
หมดแล้ว
พอแล้วดีแล้ว
ตัวใหญ่จริงๆ
ปิด
อืมปิดเลยลูก
อย่าเพิ่ง
เอออันนี้ไงยิงไปเลยเขายิงปืนอ่ะ
อ่ะไปอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนลูกให้อาหารแกะก่อนค่อยไปยิงปืน
รถอะไรรถขึ้นไม่ได้มันร้อน
ตรงตรง อุ้ย
แกะเยอะอยู่นะ เขาร้องเรียกแล้วน่ะ
แกะและ
เอาให้เลย
ไหนอันนี้อะไร
นี่ไปแลกเลยไปแลก
อันนี้
เอาไปเลยคนละกำเอานี้มาให้แม่ถือก็ได้
ถ้าเข้าด้านในผู้ปกครองถือหญ้าให้น้องก่อนนะคะ
ได้กี่อัน
ครับ
ได้สอง
หนูก็ถือเอาเสียง อะไรอ่ะ
อ่ะ
เวลาเข้าชูหญ้าขึ้นนะคะเราจะแกะ
ชูหญ้าขึ้นก่อนนะเดี๋ยวมันจะแย่ง นี่เป็นสถานีเลี้ยงแกะ
ชูหญ้าขึ้นค่ะอย่าให้บริเวณประตูนะคะเดินให้ด้านในนะคะผู้ปกครองนำเด็กนิดนึงค่ะเดี๋ยวเด็กถอยหลังห้ามถอยหลังนะเดินหน้าค่ะเดินหน้าห้ามถอยหลังเดี๋ยวแกะออก เชิญค่ะเชิญค่ะ
เฮ้เข้าไปลูก
ด้านในเลยค่ะด้านใน
ลูกไปตรงในร่มลูกเอาไปให้ในร่ม
ไป ตรงร่มไม้ไปตรงร่มไม้ไปลูกค่อยไม่ร้อน
ตามแม่มา
มาแล้วมาแล้วไป
อ่าไปตรงร่มไม้
ตกใจ
ถือเดิน
พ่อชูให้หน่อยได้ไหม
ใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะ
อุ้ยมันจะกระโดดกินฉันไหมเนี่ย
ใจเย็นนะเจ้าแก่น้อยใจเย็น
มาในร่มนี่เลย
ตามมาตามมา
เยอะอย่างนี้
เจ้าแก่น้อยตามมา อ่าแถวนี้แหละ
กิน
หนูขอบ้าง
เอามาเอาพี่พี่มาเอา
เอาอีกคะไหม
นี่นี่
เธอน่ะขี้กลัวจังเลยเธอ
กลัวซะทุกอย่างเลยอิงฟ้าเนี่ย
ไอ้มันปีนขึ้นมา
นั่นแหละหนูก็ดึงออกให้ทีละน้อยดิลูก
อย่าเหยียบฉันนะเธออย่าเหยียบเท้าฉันนะ
นี่
อืม
ไม่เอาอ่ะ
แม่ร่อนไป
มามา
<laughs> มันรู้พี่ไอแล้วอิงฟ้าอิงฟ้าแกรู้พี่ไอแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
ไปตรงเป้าด้วย
ก็ยังสะอาดเลย
มันจะกระเด้งมาหาหนูไหม ไม่โดนเลย เพราะไม่เล็งให้มันดีๆอ่ะ
อืมมันต้องมันต้องกดลงต่ำหน่อยนึงมันถึงจะเหิน หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
โดนไหม เนี่ย
ดูสิโอ้โห พุนเลย
ถ้าแม่ยิงแม่ยิงโดนกลาง
พุนเลยเห็นไหม เข้าเป้าอยู่สามอัน ไป
ถ้ามีของรางวัลได้คงดี
ไป เสร็จจากนิวแลนด์แล้วแล้วก็จะไปต่อที่บ้านหอมเทียนนะครับ
ใช่อัน อันนี้
เดี๋ยวไปดู
รถมา
หาของกิน ที่บ้านหอมเทียนครับ
นี่ไงน้ำอะไรน้ำมีน้ำ
ร้อนอ่ะไม่อยาก
มีน้ำไหมได้ไหม นี่ไงไหม เอากะทิมากิน เลือกเลยแม่
ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหอมเทียนแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาดู หาชมข้างในหาของกินนะครับ เข้าไปเลยครับ ต้องไปซื้อตั๋วก่อน ค่าเข้าชมท่านละหกสิบบาทนะครับ ขากลับรับเทียนฟรีหนึ่งชิ้น
แล้วต้องเสียตังค์เลยเหรอเนี่ย
ไปซื้อตั๋ว
ไหนตัว
ซื้อตั๋ว
โอ้
ดูผึ้งอ่ะ
ส่วนผึ้งก็ต้องมีผึ้งนี่ไงผึ้ง
นี่ไงนี่ไงเอาไหมเดี๋ยวพ่อซื้อผึ้งให้ตัวหนึ่ง เอาไหม
ของเล่นเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวเข้าไปต่อยมันหรอก
ผึ้งสวยน่ารัก
นะที่คาดผมนะที่คาดผมต่อยเอ้ยที่คาดผม
น่ารัก
ไม่อยากเขาเสียเงินนะหลาย
อืม นี่อันนี้ของใช้ได้หรอก
นู่นน่ะ
อืม นี่ก็เป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อผ้าเป็นกระเป๋า ไปเดี๋ยวขากลับลงมา ขากลับลงมาให้ซื้อเนาะ
หนูปวดค่ะหนูอยากซื้ออันนั้น
ซื้ออันไหน
ซื้ออะไรไม่รู้ ซื้ออะไรก็ได้
นี่ไง
ขึ้นยากจัง
ซื้อกาแฟชมวิว
ไหน
ผมปลอม
อ๋อยามัดผม
หนูอยากได้หมดเลย เห็นอะไรก็อยากได้หมด
<laughs> เห็นอะไรก็อยากได้หมดเลยเหรอคะ ตายแล้ว
ตังหมด
ไป ข้างบนเป็นจุดชมวิวแล้วก็ ร้านกาแฟคาเฟ่อยู่ข้างบน อ่ะดันตูดพ่อขึ้นมา ไปฟ้า ไปดันตูดพ่อขึ้นมา ตุ๊กตาก็มีเยอะแยะเลย ครับนี่เป็นเมนู เป็นเมนูของคาเฟ่ด้านบนนี้นะครับ ครับที่ signature ของที่นี่ก็คือนี่ครับ น้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กินท่ามกลางบรรยากาศขุนเขา อืม อร่อยนะ อืม อร่อยครับ นี่ signature ของที่บ้านหอมเทียนนะครับ ก็คือ น้ำในกระบอกไม้ไผ่ ก็นี่สามารถเอากลับบ้านได้นะครับ
เหรอ
ไม่มีน้ำเปล่า
ซอสจะหมดแล้ว
เป็นไงรสชาติส้มตำ โอเคไหม
พอ
ก็ได้
ตอนแรกหนูนึกว่าใส่กะเพราแล้วเป็นขนมปัง
อ่า
หนูก็เลยตักขึ้นมากิน
มันไม่มี ไม่มีอะไรฟัง
อร่อยไหมลูกอีฟ้า
มีหอกล้วยมี ลูกสาวนี่
มาถึงสวนผึ้ง
วุ้น
ทำไมไม่กินผึ้งคะมากินเฟรนช์ฟรายทำไม <laughs> เห็นไหมโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดเลยภูเขาล้อมรอบ
เงิน พริก
มีตำไหลบัวกุ้งสด
เอ้ย อืมอันนี้กรอบมากแม่เติมซอสได้ไหม
ตำมาม่ากุ้งสุก
อันนี้กรอบมากไปกัดดู
ทอดตั้งนานนะครึ่งชั่วโมง
อืม จนลืม
อุ้ย
อืมเป็นไง
อืม
แม่เติมซอสได้ไหม
หมดแล้วอ่ะก็ให้มา
ครับโซนทางนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ก็สามารถมาชมวิวมาถ่ายรูปกันได้ นี่ครับ วิวสวยไหมครับอิงฟ้า
คนน่ะ
อืม
อิงฟ้าไปนั่งตรงฝ่ามือนี้สิมาดูเร็ว
พี่มานี่
เดี๋ยวมันก็ร้อนสิ
เนี่ยครับ โอบล้อมไปด้วยภูเขาครับ มีภูเขาสลับซับซ้อนกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูมลิดารีสอร์ทนะครับ ก็เป็นการมาพักคืนที่สองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปพาชมบรรยากาศรีสอร์ทนะครับ ไปครับ นี่ครับเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ก็จอดได้หลายคันอยู่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ ก็ทางเราก็เข้าไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะมี นกก็เรียกอะไรนกขุนทองนกเอี้ยงนกขุนทอง มาคอยต้อนรับพูดได้เลยนะสวัสดีครับ อ้าวไม่พูดซะแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับ ของเรา จองผ่านทางแอป Agoda มานะครับ ก็ได้ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ นะครับเป็นห้องชั้นบน ห้องชมดาวนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้นะครับ นะครับทางขึ้นห้อง ก็ค่อนข้าง อ่าค่อนข้างชันนิดนึงนะครับบันได มีไก่ด้วย นี่ครับห้องของเราชมนภาหนึ่งนะครับ ชิป ข้างบนอันนี้เป็นห้องทวินโฮมนะครับเป็นสองห้องติดกัน อันนี้จะมีเก้าอี้มีอะไรให้นั่งนะครับ ส่วนฝั่งด้านหน้าก็เป็นวิวภูเขานะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องกันครับ ในห้องก็จะมี
นี่ของหนู
สองเตียงนอน
ในนะตอนนี้
เอาเตียงเล็กน้องอิงฟ้าจองแล้ว พี่ไอกับแม่ก็อาจจะนอนเตียงใหญ่ ส่วนพ่อสงสัยต้องนอนตรงนี้ ใช่ไหมอิงฟ้า
ได้
ในห้องก็ทำสไตล์ลอฟนะครับ เป็นปูนเปลือยนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ
ห้องน้ำก็มีแค่นิดเดียว
จะมีอ่าง มีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่น บรรยากาศฝนเย็นชื่นฉ่ำนะครับ ตอนนี้ที่ภูมลิดารีสอร์ท ฝนตกอย่างแรงเลย ต้องนอนเข้าห้องแล้วครับอย่างนี้
อย่าให้แมวกิน
นี่เป็นฟ้าหลังฝนนะครับ หลังจากที่ช่วง อ่า ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นฝนตกนะ ตอนนี้ก็หยุดแล้ว นี่คืออาหารเย็นของพวกเรา วันนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็น
อิงฟ้า มีข้าวผัดปู อันนี้อะไร แกะดูหน่อยสิ
ทอด
โอ้โห กุ้งชุบแป้งทอด ของผู้ใหญ่มีอะไรบ้างเนี่ย
แมว
มีข้าวผัดเนี่ย
นี่หมึกคั่วพริกเกลือ ข้าวผัด
เหมือนลูกแมวเลย
นี่ขวดน้ำใครลูกแก้วน้ำใคร
แกะดูหน่อยสิ อันนี้อะไรเอ่ย
กลัว
อึ๊บ ว้าว
แมวกลัว
ปลาคังลวกจิ้ม กุ้งแช่น้ำปลา วันนี้กินแค่นี้พอนะคะ โอเค ขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ ชมวิวส่งท้าย
งับงับงับ